ฮัลโหลอิง ก็เธอน่ะพร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมอิง
กูกำลังเล่น TikTok cover เพลงที่มึงร้องเนี่ย
เออ อิงมีเมนูแนะนำไหมครับเมนูแนะนำในการลดน้ำหนักที่แบบทำเองได้ง่าย
แล้วกูก็เป็นคนที่กินจืดอยู่แล้วกูก็เลยไม่มั่นใจว่ามึงจะอร่อยกับกูไหม
ๆไม่อร่อยหรอกแต่ว่าน่าจะกินได้อยู่แล้ว
อย่างช่วงเนี้ยกูไม่ทำก็จะเป็น ตอนนี้ทำแซลมอนทอดหม้อไร้น้ำมัน
อืม
เก้าอี้กี่ตัวไป
ซื้อ แซลมอนจากแมคโครมาประมาณ200กว่าบาทได้ประมาณ6ชิ้น
ลืมไปเลยตอนนี้ประมาณจะ4 ทุ่มแล้วฮะแมคโครมันปิดประมาณ ไม่รู้ว่าแซลมอนจะเหลือไหมแต่ว่าเราต้องไปก่อนละไปเวลาพอดีนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปซื้อแซลมอนกันคือเหลือเวลาประมาณ20 นาทีเหลือๆไม่ต้องกังวลว่าจะไปซื้อไม่ทัน เวลาค่อนข้างเหลือ อะไรเหลือน้อย เอ้ยแล้วหน้ากากไปไว้ไหนเนี่ยดาวัดกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ยคุณดาวัด คุณดาวัดหากระเป๋าตังค์ไม่เจอปะ นี่แหละนะ เนาะ คุณดาวัดหากระเป๋าตังค์ไม่เจออันนี้พูดเรื่องจริงนะเพราะว่า ไอ้เหี้ยหายเก่ง <laughs> เป็นคนที่ชอบทำของหายบ่อยอ่ะ มันชอบแหละถ้าไม่ชอบมันคงไม่หายบ่อยอ่ะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะนะเพราะว่าโดนแม่ด่าไปเยอะเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์เพราะว่าทำกระเป๋าตังค์หายไป2 ใบภายใน1 ปีแล้วบัตรทุกอย่างมันก็อยู่ในกระเป๋าไงคราวนี้พอมันหายเราก็ต้องทำใหม่หมดแล้วแม่ก็เฉ่งเราบ่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูแซลมอนกันนะฮะ
Today we gotta eat something that we call salmon ช่วยย่างลงบนเตา that we call ถ้าเทฟลอนแต่พี่ไม่ปิ้นไม่ป้อนก็ล่อนเหมือนกระทะเทฟลอนคอดยูมาบรูพี่รักแค่นูและไม่กินปลาช่อนวันนี้พี่อิงเขามีเมนูมันนำเนื้อไม่ใช่ไก่ย่างส้มตำชาบูซุปดำหรือว่าจะเรียกเฟอโอ้ baby จะกินอะไรก็คิดที่ดีเพราะเรื่องสำคัญคือสุขภาพที่มีต้องมาก่อน my first priority
น่าจะสองมือได้พอไหม
yeah.
อ่าแล้วถ้าไม่มีหม้อทอดอะแบบใช้กระทะได้ไหม
หนังลงกระทะก่อนใส่น้ำมัน
อ่าวิธีทำคือเอาหนังลงใส่กระทะก่อนไม่ต้องใส่น้ำมัน
เอากระทะ แล้วก็ เอ๊ะ ใช้เดือนละประมาณ
ตรูทะโหลอุ้ยเยี่ยมเลยคราวเนี้ยคุณปื๊ดหน้าสดไม่ทันใส่ฟิลเตอร์เรามาต่อกันที่เมนูของเรานะครับคุณอิง แซลมอนต้องไปซื้อแซลมอนที่แมคโครเว้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ
มัน ถ้ามึงมีแหละก็ได้แต่ที่แมคโครถูก
อ๋อแล้วก็เอาแซลมอนมาทำอะไร
แช่ช่องฟิตก่อนเดี๋ยวมันไม่แข็ง
<laughs> ยังไม่หิวอ่ะ
กูจะจริงจังอ่ะมึงไม่อยากมาจริงโจ้
<laughs> ใช่แล้วกินกับอะไรอะแซลมอนเฉยๆนะ
ก็กูอ่ะ มันจะเป็นชิ้นหางประมาณเนี้ย
อืม
หางใช่
อือฮึ <laughs> เอ้า อะไรนะ
มึงช่วยจริงจังหน่อยได้ไหม
กูจริงจัง
มันจะเป็นชิ้นประมาณนี้
อ่า
แล้วมันนุ่งฟิลเตอร์ไม่สวยเลย
เนี่ย
มึงเข้ามามันยาวอ่ะ
มึงเห็นไหม มึงเคยเห็นวิดีโอที่แบบที่เขาแบบโทรไปหาแม่เขาแล้วเมนูนี้ทำไงไหมนั่นแหละเดี๋ยวเมนูนี้จากอิง
ขอบคุณมาก อัดเสียงใช่ไหมล่ะมึงก็เอาเสียงกูอ่ะ
อุ้ย นี่อันนี้ไมค์อันนี้กล้องเห็นไหมสวัสดีหน่อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
เอาใหม่เทคใหม่ไปพูดดีๆเลยจะเอาอะไรมึงจะเอาแซลมอนก่อนหรือมึงจะเอาไข่ก่อน
อ้าวไอ้เมื่อกี้แซลมอนแล้วแซลมอนมันง่ายแล้วนี่แซลมอนมันก็แค่ซื้อแซลมอนมาจากแมคโครมึงเอาหนังลงก่อนโดยที่มึงไม่ต้องใส่น้ำมัน
นะไม่ใช่เสลอเอากระทะเหล็กมา มันก็
ติดกระทะไอ้เหี้ย
วางไอ้
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยไอ้เหี้ยเมนูยังไม่เสร็จเลย ไอ้เหี้ยถ้าจัดตัดจบแค่นี้คือตอนจบนี่คือมีแซลมอนวางแผะแล้วมึงก็วางไปนะ ไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดอะ ไอ้เหี้ย
กูกินเยอะอ่ะเอาที่กูพูดตามที่กูกินปกติเอาแซลมอนนะก็คือมึงไปซื้อแซลมอนชิ้นประมาณเนี้ยจากแมคโครมา
อืม
มันจะเป็นเนื้อสเต็กส่วนหาง แล้วมึงก็ตั้งกระทะให้ร้อนสักนิดนึง
อืม
ถ้ากระทะของมึงร่อนแล้วน่ะ
อืม
ให้มึงมันมะกอกลงไปนิดเดียวประมาณสองสามหยดไปนิดประมาณสองสามหยด
อ่า
ก็
ต้องแบบ olive oil ด้วยนะ olive oil
หรือไม่งั้นก็น้ำมันมะพร้าวก็
อืม น้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองไม่ได้อะ
เบนซิน
อืม
มะกอกมันร้อนไวกับน้ำมันมะพร้าวมันร้อนไวแป๊บเดียวไม่ต้องรอให้มันมีควันขึ้นอ่ะ
อืม
มึงเอาหนัง ก่อน แล้วสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนเว้ยแซลมอนมันจะสีส้มเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น
อืม
มึงถึงค่อยพลิก
อืม
มันเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ10 นาที15 นาที
รอสองด้านด้านละ5 นาที
กูใส่หม้อทอดกูจะ20 นาทีไม่ต้องกลับ
อ่า อืม
แดก ไปซื้อหม้อทอดจบจะได้ เมนูเข้าใจไหม
ช้าก่อนกูเอาหมดกระทะก็ได้ก็ไม่มีหม้อทอดก็ไม่เป็นไร อย่างได้ไม่งั้นก็ดีไฟแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย
แซลมอนมาใส่จานมึงจะทาน สลัดก็ได้แบบเป็นสเต็กหรือมึงจะไป make ซอสเองก็ได้แต่แค่อะไรผักอะกินไปเถอะกินอะไรก็ได้กินเยอะๆไปเลยพยายามอย่าปรุงเยอะใส่แค่เกลือชมพูก็พอ
อืม
พริกไทย อืม หรือไม่งั้นก็กินกับน้ำสลัดอะไรที่มึงชอบ
อืม
แล้วก็ใส่ข้าวก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
กินกินกับอะไรที่ชอบเหรอ่ะ
อย่าเล่น เล่น
<laughs>
อืมอะไร แล้วก็มีเมนูหนึ่งเป็นไข่ขยี้น้ำปลา
ถ้าสมมติ
มีเลยนะ
ไข่ขยี้น้ำปลาคืออะไรเมนูดูไม่น่ากินอ่ะเขาชื่อมันอ่ะ ดูเหม็นน้ำปลา
ไม่เว้ยก็คือการกระทำก็คือมึง ไม่ต้องเจียวไข่กูแค่ทำท่าอย่างนั้นแหละ ที่มึง อันนี้ใช้กระทะเหล็ก จะอร่อยกว่า เหยาะน้ำมัน นิดนึงนิดนิดเดียวจริงๆนะนิดเดียวเลยอะแค่แบบ
อืม
ช้อนชาหนึ่งก็ได้ มึงก็โลโลกระทะ แล้วมึงก็ตอกไข่ใส่อย่างกูอะกูกิน3 ฟอง
อืม อ่ะ
พอมึง เสร็จอะมันก็จะเหมือนไข่ดาวถูกปะ
อ่า
มึงใช้ปลายตะหลิวอะจิ้มจิ้มไข่แดงขยี้ขยี้ขยี้เหมือนเวลาทำข้าวผัดอะ
อ่า
พอแค่ไข่แดงแตกกับไข่ขาวให้แบบ เป็น two-tone อะมันจะเป็นสองสีอะ
อ่า
วันเลยนะแบบแค่นิดเดียวแค่ขยี้ให้มันกระจายเฉยๆอะแล้วหลังจากนั้นน้ำปลามาเหยาะขอบกระทะ
อืม
แค่นี้พอวนรอบเดียว
อืม
แล้วมึงขยี้ขยี้ปิดไฟเลย แค่เนี้ย
ก็
easy มาก คือกูกินปกติแต่ว่าแค่ของปรุงรสกูมันเป็นของคีโตอะไรเงี้ยแบบไม่มีน้ำตาลไม่มี SMEG
SMEG ผงชูรสอีสัตว์ SMEG
MG SMG
อ๋อ SMG โถอีสัตว์อินเตอร์จบนอกกันดีแล้วอ่ะ
พอ
ติดตามได้ที่ IG
Easy food
พิกซี่ฟูด ข่วยซื้อมาแต่งจานเหรอ
ไม่คือการที่มึงถ่ายรูปอะมันเป็นการสร้างนิสัย
อ๋อ
มื้อนั้นให้สวยงาม ให้ดูครบ healthy แล้วก็ลงเป็นไดอารี่มันจะทำให้เราอยากทำอาหารเรื่อย
โอเคนะเดี๋ยวไปลองทำ อะไรวะแซลมอนกับไข่ขยี้แล้วก็ผักต้มดูดิ
ๆมึงไปซื้อก่อนแซลมอนหรือว่าถ้ามึงใจร้อนนะเอาง่ายมึงไปโลตัสเอ็กเพรสหรือบิ๊กซีเอ็กเพรส70 กว่าบาทแต่ว่ามันจะแพง
วันอื่น วันอื่นก็ได้ไอ้เหี้ยวันอื่นก็ได้ไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ไม่กินอะไรไม่อยากกินเลยล่ะ
ตามกินไข่วันละ4 ฟอง
อืม
อื้อหือ เสร็จแล้วครับทุกคน แต่ ร้อนมาก ร้อนมากๆ ยอดร้อนจริงๆ เป็นเมนูจากอินวี่ครับ ไข่ขยี้น้ำปลา อันนี้เป็นผักผัดผักอะไรสักอย่างที่มันไปกินข้าว แล้วนี่ก็เป็นแซลมอนย่างของอิงวี่ ลองชิมกันแรกกัน ต้องแซลมอนดิ คำแรกต้องเป็นโปรตีนเสมอนะครับผม คือปลาย่างเลยครับผม ไข่ขยี้น้ำปลาสักคนหน่อย เขาเรียกว่ามีรสชาติไม่เรียกว่าเค็ม ไข่ขยี้น้ำปลานี่ของจริง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขยี้น้ำปลามาเค็มไม่ต้องโรยเกลือเพิ่มเพราะแซลมอนไม่ค่อยมีรสชาติ ตอนทอดไม่อย่างกับทอดปลานิล อ้าวลืมถ่ายรูปไว้ก่อนเลย น้ำตำหน่อยไข่ขยี้น้ำปลานี่ของจริง เอาเมื่อกี้ได้อัดไว้ป่ะบอ โกลเด้นบราวน์
ไอเมนูแผ่นเมนูอะ สองแผ่นแดงเนี่ย
ได้ เค็ม เรามาให้คะแนนนะครับผมจานเมื่อกี้ของคุณอิงวี่เขานะครับผมว่าจานเมื่อกี้รู้สึกว่ามันก็กินได้นะ <laughs> ถามว่าอร่อยไหมไม่ได้อร่อยหรอกแต่ไข่ขยี้น้ำปลาเนี่ยรู้สึกว่าใส่น้ำปลาเยอะไปนิดหนึ่ง เค็มแบบชัดเจน รอบนี้เรากระทะเทฟลอนเป็นเทฟลอนปลอมนะครับจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเทฟลอนที่อยู่มานานแล้วคือเทปมันล่อนหมดแล้วโคตรตรงคอนเซปต์นะครับติดกระทะแบบ 100% นะครับไม่ต่างจากกระทะเหล็กเลยตอนทอดไม่อย่างกระทอดปลานิลถามว่าอร่อยไหมรู้สึกว่ามันกินได้ไม่ได้อร่อยอ่ะมันก็กินได้แหละมันคือเหมือนแบบคล้ายๆอาหารคลีนมันจะคลีนหรือเปล่าไม่รู้เราก็ใส่แค่เกลือพริกไทยแล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อยแต่ใส่น้ำมันพืชครับเพราะว่าน้ำมันมะกอกไม่มีไม่ได้ซื้อมาทอดตอนแรกก็อาจจะดูเยอะไปหน่อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ในปริมาณที่เราคิดว่าถ้าลดลงก็ดีทำแล้วทำเลยครับแล้วก็ รอบนี้คือติดกระทะไปนิดนึงอ่ะไม่นิดเลยมันติดกระทะไปแล้วก็รู้สึกเป็นเทฟลอนปลอมที่บอกก็เมนูนี้สำหรับคุณอิงวี่นะครับผมอีกะหม้อขนาดอีกะหม้อขนาดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า